ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่มาเบิ่งทีมงาน
ไถนามันจมรถไถนา
ยกบ้านย้ายบ้านเพิ่นกำลังขนอันนี้ขึ้นรถ ล้อที่เพิ่นยก โอ้เอาขึ้นแบบนี้เนาะ โอ้ทุนแรง ทุนแรงมันก็บ่หนักแล้ว อันล้อที่เพิ่นยกบ้านมานะคะ จะเอาขึ้นรถไว้
เราเมื่อแล้ว แต่ว่านี่คน
คนขึ้นรถจนสิแล้วล่ะ <laughs> ล้อที่เพิ่นอันพากันอัน สุกมา บ่หาลงกับประกอบประกอบแล้วก็เอาขึ้น มามาเอาพี่เนาะ มาซุบใส่พี่เลยนะซุบใส่เฮือน โอ้เอาเล็กอันนี้เท้าเนาะสามเล็กอันนี้ สามขา อู้แน่นขนาด เอาเอาโซ่มาผูกใส่นี้ วันนี้เอาเล็กนี้มาดึงตั้งไว้โอ้แน่นหนาพอ เฮ็ดให้พร้อมพร้อมพร้อมขึ้นอยู่เลยติ เตรียมพร้อม ซ่อมแซม ช่วงที่เพิ่นอันเพิ่นเอ็ดทีแรกค่ะบ่เห็นเพราะว่า แบตเบิดชาร์จแบต บัดนี้มาถ่ายใหม่ ซ่อมแซมให้เรียบร้อยหลังคา นี่เพิ่นก็จะเอาเสาใส่ได้บัดนี้ ซ่อมข้างบนเสร็จแล้วก็ ทีมทีมทีมงานสิบกว่าคนแล้วนี่
แปลงนะคนไหนแปลงสวยอ่ะ แปลงนะ
ฟังสั่งเก่าอะครับ
ก้อน
ตอนตอนอาม่ากับหลังเตี้ยไปสิบ่
เก่าเลย
เสาเพิ่นเอามาใส่พอดีก็อันพอดีได้หยิอันพอดีได้อัน ยื้อใส่ เฒ่าแล้วบ่อยากอัน นอนบ้านแล้วมานอนทุ่งนาละ กระท่อมน้อย กลางทุ่ง กระท่อมน้อยกลางทุ่งนาละ ทีมงานยกบ้านย้ายบ้านอากาศอำนวย ยกพร้อม ย้ายพร้อมตั้งพร้อม
เอาเอาค้อนตีอ่ะ หายแน่นอน
อย่างแล้วของนี้ผู้ใดก็เก็บแขวไปถอนโรงพยาบาลถอนโรงพยาบาล อันนี้ก็ถอนโรงพยาบาลเขาก็ถอนหาได้อยู่หรอก
หัวหายอมได้ของเราบ่เคยอมนี่
ของมากอะไรเลย
พร้อมขึ้นอยู่ ยก ย้าย ซ่อมแซมให้พร้อมขึ้นอยู่เลยดิ
เรือเรือมือเรือมือเรือ
แกหลังต่อเชียงแกหลัง แกหลัง แกพี่พี่พี่ มันออกไปแกมันออก เออแกมันออก หันแฝง แกมันออก
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่เฮ้ย
มัน
พร้อม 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 พร้อม
ต่ำ
วันนี้
ยศขึ้นอีกลูก กลางเออ พอพอพอ
ไปเนาะ
ยังหลายฮะ
ยังไหลเนาะมันถ่วงถ่วง
หลายเปลี่ยน
ยังไหลหาเจ้านะ
เออดึง
เอาสาม สาม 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 สาม
รอรอออดก่อนรอออดก่อนรอออดก่อน รอรอออดนะ ตอนนี้โอ้ยสาว
เอ็งอย่าทำแน่
ยี่สิบสองยังนี่แหละเขาบอกอ่อน ตอนนี้มันเหลืองหาวเลย
โอ้เอาขึ้นสูงสิ
ไม่รู้เสามันเท่าไหร่นะ ไม่จ่ายมาไม่จ่าย มีไม่จ่ายอ่ะ หาอะไรมาจ่าย
เอาเอาลอกขึ้นเลย
เทคเลยมาไป เอาเทคเลยไม่จะบน ต่อเทคบุก
เอาพร้อมแล้ว
ครับ
เดี๋ยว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 เราคนไปหาหาไม่ได้อยู่
เอานั่งนั่งนั่ง เข้ากลางดิ เข้ากลางดิ เข้ากลางดิ
ไปครับ เอากลางเดี๋ยวนะเราดึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไป เอาอะไร พร้อมกันเลยคนเดียวเลยดึงยาก เอาสาม สาม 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 เอาเลยสเก็ตอยู่ไหนวะ
สายยางใส่ระดับน้ำ
ถ้าแปดถ้าแปดเลยวะ
ระดับน้ำใส่สายยาง เอาน้ำใส่สายยาง
ยี่สิบเซนเป็น
เดี๋ยวป้าเอาโลด ป้าใจคุกมือนะ เลยมีหูปวก
อันนี้มันล้มแหน แสลงใส่ อันนั้นผักแกนเดี๋ยวนะ แกนขนาดเลย จนดอนติ
โอ้แม่นดินทรายบ้านดอนพ้อยโอ้แม่นเนาะ
ดินทรายบ่แม่นนั่นนี่ดินดินหินได้นี่ค่ะ ดินหินอันนี้
เบิดยาผลละ
เออฝนบ่ตก ฝนมันไปทางพุ่นเรา
ถ้าต้องอีกมื้อนี้เขานั้นเห็นปลาแดก
ดอนยาวสิ
ฮะ
ไปเห็นเขาเกี่ยวป้าไว้อยู่
เอ้าเขาดอนยาวบ่ เกี่ยวละติ เขาดอนยาว
ฝนตกกันแล้ว
ดอกหอยกันจักจากมือเลยเพราะ
ออกหนอเลย
ไม่ได้ตากแดดตอกกันคน
ที่เรายาก ยากก็คือเอาสบาย
เอ็ดซอยกันกันแล้วเร็วเลยเนาะ
โอ้ยยาก
มีจักรักหกลักหกลักหนึ่ง
ก็ได้ดูเรียก
กินเบียร์
มีหกลัก
ควายที่ตัวก็ได้เลย
คือขายแล้วขายแล้วเบิ่งให้พ่อ
โอ้ทำให้เสื่องเลยทำให้เสื่องลงมา คนโยนหินขึ้นไปให้มันตรง ลงมาตรงให้มันเสื่อง ขุดให้มันตรงก้อนหินที่ตกลงมา
เราได้สบายดีก็ได้มูแรกไปผูก
ยังโมจะเอานะงานนี้นี่ให้ดู
ถ้าใครแน่แล้วมึง
กุ้มมึงเลย
ก็ไปพุ่นดีทีด้วยดูนี่ มันบ่ได้เครื่องกันนี่ดีที
ที่ลงเลยเนาะ
บ่บ่พี่พี่มาทางพี่
มันไปพุ่นลายโพดดอก
เดี๋ยวมันยันขึ้นเลย
มาตีแต่พี่พี่
พุ่นแห่งยากของปานเพื่อนปานเพื่อนบ่มีตาย
อย่าโยกแรงนะ
ก้อนเลย ก้อนคือแล้วก้อนห้องใส่เลย
ไอ้งาขางนี่ตามไอ้ขอรอแน่นอน
ไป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 
เดี๋ยวนั้นขอรอ
เอาอันนี้ยับบอกอะไรไกลยับบอกก่อนยับก่อน
เลี้ยงโมนะ เลี้ยงโมมันติดกันเลย เออพ่อเขา
เอาแกงตัวนั้นก็นี่แหละ
พี่น้อง
เอา
เอาไปดิโอ้โห เอา
ปล่อยอันนึงปล่อยอันนึงข้างล่างข้างล่างนะ
ปล่อยไปเลยครับ
เอานางงานเลย
ข้างล่างตัว
ไป จับไปเร็ว
ทำสโลว์จังเลยก่อน ได้งอยงัดเข้าไปนี่นะเสาฟัดเสาได้งอยงัดเข้า
แสดงไว้ที่นี่นี่เรื่องนี้
ไปแกนจะงัดไปงัดไปเนาะงัดไปงัดไป
ไกลนะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ยันจังหน่อยสแกนเจ้ายันจังหน่อย
ยันยันยัน
ยัน
เข้าไปดิงัดเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแสดงก่อนเอา เออคุ้มแล้วคุ้มแล้วเอาดันขึ้นไปยุ่งขึ้นไป
ขึ้นขึ้นขึ้นช่วยกันเนี่ย
ไปลิ้นลิ้น
แสดงเงาไปเลยไปเลย
อ้าว what is your name?
เออเตะ
What is your name?
อ่ะคือคำคำมันโม่เอาพอดีพอดี
เข้าไปหน่อยดิ
จังหน่อยจังหน่อย
เยี่ย
เอาเข้าไปไหม
ตีไปตีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะไปหน้าไปไปหน้า
ดันไป
ไปหน้าเออเออ
ล็อกดันไปดันมาตะแกนตะแกนไปล็อกดันไป
ตะแกนตะแกน
ตะแกน
เอาแผ่นเอาแผ่นห้องเอาแผ่นใดเอาแผ่นใด
เขาจะเที่ยงเลย
แผ่นใหญ่แล้วเลี้ยงเลย
พี่กวดเลย
เดี๋ยวเตะให้ไกล
พูดใหม่พูดใหม่ก่อน
คุ้มแล้ว คุ้มเราไก่
ช่วยช่วยจังเลย
บอกเอาลงมาตัวนี้
ระวังมัน มันผี พลิก ไม่บอกนะมันพลิก
อาจารย์เรียกเราไปถอดเอาอาจารย์มาถอดสองอันควบกับไปนะ ถอดเอาอาจารย์ อาจารย์เหยียบดิน
เอา
สองสามตัวยัดใส่เข้าไปเลย
ใส่ลายๆอย่างว่า
โซ่มันเข้าไปมันคามาใส่
ลงลงมือเปล่า
เข้าไปหน้าไก่เนี่ยคือเขาเนี่ยที่
มีเก้าเก้าสองแปดที่แปดตัวนี่
ข้าง ทางหัวเต่าก่อนหัวเต่าก็เข้า
เอาเสามาได้เอาเสามาได้ก่อนเร็วเอาเอามาได้ก่อน
เอาไว้
เอากลางอย่าเอาแห้งกันดิร้อยเราตัวนะเอาหน่อยร้อยเฮ้ย
เอา
อ๋อก็จึ้งจึ้งไว้ซอยนี่แหละ
เออเดี๋ยวนี้
แต่ระดับนี้
เอา
ว่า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 ใส่แล้วเราจับอันนั้นเบา
ตีตีมาหน่อย ตีมาหน่อย
ตีข้างหลัง
ใส่นั่นเลยนะ
ล่างเอาไป
ใส่คางเลยนะ
เอา
ใส่คางเลย
สาม
เอ้า
สาม
ได้เลย
ได้เลย เราอยากเป๊กอีก เพราะว่าอันนี้มันได้เพราะว่ามันได้เป๊ก
เก่ามันไปเที่ยงเจ้ามันไปห้องคักแท้คักแท้เจ้าบ่เห็นจะเชื่อมันไปมันบ่ไปอยู่เลย
ตัวหนึ่งไปห้อง
มันบ่ไปห้องละบาด
ห้องหากันไป
หลายคนเอ็ดแล้วเร็ว
ยามนอนหลับคักแท้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อยู่เดียวเดียวครับ
เฮ็ดเฮ็ดพาลูกมาเห็นกับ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 
กับคู่มันเลยไปซ้ำ
หมูน้อยเขาเอา
สิบคนกับสาวมือน่ะ
คักแท้คักแท้
สิบคนสาวมือ
เข้ามา
อะไรนี่เก้า
ตันสองหลังเนาะ
น็อตแต่แล้วมันครบแต่เลย
เออ
มามา
ตัวนี้ก็ได้แล้ว
ลืมลืม
ตัวนั่นนะฮะเดี๋ยวคนห้า
ตัวก็ได้แล้วตัวนั้นย้อนใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนก่อนหมุน
หมุนก่อนที่ผู้ลายอยู่ข้างนอก
เอาเอา
หมุนไปไปเลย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 เออ
อีกอีกรอบนึงเฮ้ยคือหลักอนามัยก่อน
แล้ววัน
เอาต่อเลย
ที่กำนันไปดาวไปดาวข้าราชการพ้นพ้นบำนาญเหรอ พ้นเกษียณเหรอ ยังไรยังไรบาทนี้
เจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอว
ว่าตะปูตัวนี้เดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้
มันทำให้เราพอดี
อันนั้น
ตีขึ้นตีขึ้น
ตอนตั้งขึ้นมาจะหุ่นได้ไปเล็กเรียง
<laughs>
ไป
อีกหนึ่ง
พอพอพอเอาลูกเข้าไปมาลงแก้ว
เดี๋ยวพี่โซพี่โซพี่โซเดี๋ยวดึงดึงออก
ก้อนออกก่อนได้ไหม
เอาคน
เอา มาเข้ามาไปดิ มาเข้ามา
มาไหมนอน เอาลงเสียง
พอแล้วพอนะพอนะ
ลุกนะเอาให้เนี่ย ข่อยทรมานขนาดที่นอนกลางคืนนะเง่าขาข่อยนี่
เออติดหน่อยเนาะ ปล่อยเลย
คืนนี่ก็อย่างนั่งเลย
ไป
หามาหาไม้ห้องไว้พอนะไม้ห้อง
โอ้ตัวอย่างปานใดเลย
บาทคำบาไว้ลงบาเดี๋ยว คำบา
เล็กน้อย
เอาลงแต่
เออ
คำมัน
เอาให้แล้ว เอาให้แล้ว
ช่วยพยานแล้ว
ยังตรงเลย
ลุงเดือดร้อนไปชอบ
อยู่พี่อยู่พี่ มันคิดตัวนี้นะ
ครับครับครับ
เออ ขางอะไร ขางนี่ก่อน
ได้
คิดว่าทางนั้นก็ใส่
ทางโซ่นะ
ป้องกันใส่เอาถอดเอาใส่พี่ก่อนไปทางใส่ก่อน
มันเป็น หน้าตา
ติดโซ่แล้วว่า
โอ้พอดีนี่นะ
ติดโซ่นะโซ่มันโค้งกระโมนะ
ข้างแล้วตามแล้ว
โซ่มันดัน
เออ เอาไปก่อนก่อนก่อนเอาหน้าเรือก่อนเด้อ
โซ่มันดันนะโมนะ เอาเอาแผ่นตรงห้อง
แผ่นห้องแผ่น ลุง เลยลง
เออ เอาให้ติดทางนั้นก่อน
ทางออกทางออก
โอ้ยจะทางหลังลงไป
เอาสแลงหน่อยทางออกทางสูออก
เอาเป็นทางหลังลงไป
ทางสูออกไป
ได้อยู่คำตอบเข้า
เก้าเสา
โดนรถออกแต่เอาแหวนออกแต่
เสาเก้าเสา
รถกับประมาณสองมือพุ่นเนาะ
กระท่อมน้อยปลายนา ยกย้าย ประกอบ
ไปข้างหลัง
ลงเสาเอาไว้จังหน่อยก่อน
เออไป
ข้างล่างเดียว
มาควันเลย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 
ค่อยๆหาระดับ ขางมันบ่มีเนาะเขา ก็เสียต้องจ่อย น็อตไป นี่มาหาระดับใหม่ บ่บ่แตกต่างกันเท่าไหร่ หลังก็หัวเสา
เขาไปห้างมงป่าเลยบอกเขาไปว่างที่เขาเลย
อย่าจับเลย
เออก็เขาไปนั่งแล้วก็จอดแล้วก็
อย่าจับมอง
ย่างลงไปหา
โอเคจับไปพยายาม
ไป ยับลงไป
โอ้น้ำแช่เราก็แข่ง
ดูถูก นั่งพระเจ้ามีแล้วทีมงานนะ
บ่แม่น
เนาะ
บ่แม่นเสากระเปิงละตัวนี้มันปากบ่คือกันนี่เบิ่งเขา
เอา เอา
อ่านั่นดึงขึ้น
คำเขาเห็นดีไซน์นี่เนาะ
เอาเด้อ
เออดึงขึ้นกับพอดีห้องอะไรเนี่ยนะ
แม่น
หัวหน้าห้องไง
ไปเจอไปเจอเนี่ยกระดูนมันก็แล้วเลยเนาะ
แห่แห่ทางเลย
ดึงขึ้นก่อน
ตอนนั้นระยะได้เลยละใหม่ก่อนหมู่เนาะ
ขึ้นก่อน พอก่อน
แห่ทางซ้าย
เสากลางก็ซอยได้ไหม
ไหนกลางไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
สอดเขาหัวหน้าก่อนหน้าสอดเขาเลย
แผ่นแผ่น
ไม่ทันเลย ซับมัน
เอา
จากมันก็บออก
มัน มันบ่ได้ออกหัวหน้า ทำค่ารู้อ่ะอ่า
นี่เหล็กอยู่
คัน
นี่เสาหก
พอดีเหรออันนี้ ฮะ
เดี๋ยวพอดีที่ตอนนี้
พอดีเรียกเอาลง
เอาลง เส้นหนึ่ง
บ่ได้หัวหน้าเขาห้องอีก ยันนะ
ไม่รู้
เอาไม่เลย
ลงหน่อย
ตัวตัวละข้อนะตอกเลยนะวะ
ต่อแล้วตัวนี้ ข้างหลังมันนะมันต่อไอ้โต
หามาไกล ได้ทีแล้วเอ้ยเส้นหนึ่งวะ
ตัวนี้ก็พอดีตอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพลหาร
อ่อน
เอาตัวใหม่มาดาม
เอ้ยเอามาหัวหน้าอีที่เขาอีที่เขาอีที่เขาจบนะอีที่เขา
มากายหามา
สร้างเอ้ยบุญยังจะสร้าง
ดึงขึ้นเลยอีที่เขา ไปไหน
ก่อน
เอา
เฮ้ย
เคียงแล้วนะ
ไปหามา ขอไปนั่นเลย อ่านพอก่อนมากวาดใต้พี่ มากวาดใต้พี่
ป้าก่อนเอาตัวก่อน
ขึ้นมาอยู่คนเดียว
ดูในสายตาก็ไปแล้ว ว่าดึงสวยเลย
เที่ยวใต้รถอย่างนี้นะ ไม่ได้แล้วดึงบออกหรอกครับลงนะ
ดึงสูงนี่เหรอ เออ
พอเชียงเอาไปก่อน หาล่างไม้ล่างมือก่อน
โอ้ยไปทบ
ต่อเป็นยังไงต่อเป็นยังไง ต่อเป็นยังไงยังไงนี่
เออ
กวาดใต้นี่
พอพอเพื่อพอเพื่อเพื่องานอีกแห่งเพียเวลา
ขึ้นไปหมดได้เสาเสาต่อ
ต่อเลยหัวหน้า
เออไปเลยนั่นเราลงลงมาพี่ใต้พี่ มันขาดหมดแล้วก่อน ขาดก็ยังดียังมีขางอยู่
อยู่ไม่ยากเขาหลวงนี่แหละนี่
ขางรับเอา ขางรับเอา สอดที่เราสอนอยู่แล้ว เอานะ โอ้เอาเข้ามาเอา ขอเราขึ้นไปนู่นดันไปได้ ไป ขอกระหงายไว้บานนี้
นี่หรอไป
หามาไก่หามา หาตัวนี้ตัวนอกอะไรวะ หามากลาย นอกในกันคือกันหรอวะ เอาแม่มาละ
ไปไหน
ลอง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 
พอเขาหนักแควนไหนนะ
ลอง
เอา
เดี๋ยววิ่งตาม
สูงสองเซน
พอนะพี่
แข็งสองเซนตอนนี้ เดี๋ยวลงได้เลยมาเนี่ย
เอา
ดันเสา
เสาไปข้างนอกนะ เสาไปข้างนอกนะ เสาไปข้างนอกนะทางงัวนะเออ
ใส่หามา
พอดีโคตร
เอาเนี่ย
เดี๋ยว
ลงไป
เอา
เดี๋ยว
นี่เขาใช้
ใส่สักที
เชื่อมได้ เสา
ไม่ใส่ตัวนั้นนะตัวนั้นมันได้เหรอ
ได้นี่พลังคงคุด
หลายคนหลายมือร่วมใจกันสามัคคี เดี๋ยวก็จะเสร็จ
เอา
ยังอยู่ เสากลาง
แข็ง
เสากลางสามเสา
บานี่
สี่ห้า ห้าเสาได้แล้วสี่เสา
ใส่น้ำใหม่ไปยังเลย
ใส่น้ำใหม่มั้ง
บ่เป็น
ทางเพื่อนเก้าเสา
ใส่น้ำใหม่ไหม
ว่าคือเส้นครึ่งมันคือสาม
อันนี้ทีมงานย้ายบ้าน ยกบ้าน
ใส่น้ำใหม่ก่อน
ทำให้เสร็จเรียบร้อย ขึ้นอยู่ได้เลยติ
เขาที่เข้ามันระบาย
ได้ใส่น้ำใหม่
สลายแล้ว ทีมงาน พักเที่ยงโอ้ พักเที่ยงกินข้าวบ่ายสามติ ทีมงานพักเที่ยงบ่ายสาม พักเที่ยงบ่ายสาม
พักบ่ายครับเขาเรียกว่าพักบ่าย
<laughs> มันพักบ่ายบ่แม่นพักเที่ยงเนาะพักบ่ายเนาะ
ตอนบ่าย
พักบ่าย
เขาแซ่บเสียงเมียงละบ่ายสามแล้ว
กินข้าวเสียบเสียงเมียงเลยติ
เขาแซ่บเสียงเมียงแล้วครับ
กินข้าวแซ่บเสียงเมียงแล้วบ่ายสามเนาะ
มันจังกินได้หลาย
ต้องกินได้หลายติ
เสียงเมียงครับพญาจะกินยากินข้าวแซ่บ
เออ
เสียงเมียงแล้วเดี๋ยวไปเอายาข้าวแซ่บมาให้กินทานนี่เด้อ
โอ้
ผมมาอยากกินข้าวสั่นตาจุบ่ายสามก็บ่มาเสียงเมียง
โอ้มาฮอดแล้วแซ่บแล้วบัดนี้ติ
โอ้ยเพียงก็แซ่บแล้วบ่ายนี่ก็บ่ายสามแล้ว
เออ บ่ายสามแล้วเหรอเนาะ
ด้วยข้างไว้แล้วกูไม่
ยาข้าวแซ่บติกินข้าวกินข้าวบ่ายสาม แซ่บแน่ติ
ผมจงไว้ว่าผมบ่ได้ของ
คลิปนี้ก็ขอหยุดพักก่อนนะคะเพราะว่าช่างไปกินข้าวบ่ายสาม ยากินข้าวแซ่บบ่ายสามนะเพิ่นว่า แซ่บแน่ติ
มีมือเตะมือเพียงแล้วได้แห้งก็ดี
ติดตามคลิปต่อไปได้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้ะสุขภาพแข็งแรงทำงานเฮงๆ
ไปลงเลขเลย
ปังๆค่ะ
กระเป๋าข่อย
ทำงานได้ เงินได้ สุขภาพดี
ไป บ่เห็นก็ไปลงเลข
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเออ
ไปลงมองลูก
ปลอดภัยนะคะ สบายดี
ไปลงน้ำอาจารย์เจ้ยดิ
บองซู
อาจารย์เจ้ยนั่น
ขอบพระคุณมากนะคะ
บอกหมายเลขไปทางโทรศัพท์โลด
สวัสดีจ้า